คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัดทำ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขออภัย โปรดอยู่ร่วมกันด้วยสติ และเหตุผล งดใช้อารมณ์ เชิญเพลิดเพลินไปกับคลิปของเรา ขอบคุณครับ GakuDesu
หนังโรงของซีรีส์ kamen rider หรือที่เรียกกันว่า The Movie ถูกสร้างมาเพื่อเนรมิตเนื้อหาอื่นๆ นอกจากในซีรีส์ เพื่อช่วยเพิ่มความสนุกให้แก่ซีรีส์นั้นๆ เฮ้ GakuDesu นี่ก็ยังอยู่ในโปรเจกต์ฉลองวันเกิดผมนะครับ กับคลิป 23 Movie Mask Rider ที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ ก็ทั้ง 23 เรื่องที่ผมคัดเลือกมานั้นเอาเป็นประสบการณ์ตรงในชีวิตผม ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูมันครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าอันดับไหนไม่ตรงใจท่านผู้ชมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปจัดอันดับกันเลยดีกว่า อันดับที่ 23 นะครับ Kamen Rider Ghost ปะทะ Kamen Rider Drive Movie Taisen Genesis นะครับ ด้วยการที่การมาเจอกันครั้งนี้มันรวมอยู่ในเนื้อเรื่องเดียวนะครับ มันไม่ได้แบบว่าแบ่งแยกเป็น part ของใครของมันเหมือนเรื่องก่อนๆหน้านี้แล้ว และอีกอย่างเนื้อเรื่องก็ทำออกมาค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว อันดับที่ 22 นะครับ เฮเซไรเดอร์ปะทะโชวะไรเดอร์นะครับ ก็การที่เราได้เห็นนักแสดงของโชวะไรเดอร์กลับมารับบทในจอภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ service คนดูมากๆนะครับ ด้วยการมาเจอกับนักแสดงของเฮเซไรเดอร์บางคนด้วยนะครับ ก็ทำให้เราฟินเข้าไปใหญ่เลย อันดับที่ 21 นะครับ Kamen Rider Reiwa First Generation นะครับ ด้วยเนื้อหาที่สุดแสนจะเข้มข้นสนุกนะครับ การเล่นเรื่องย้อนอดีตย้อนเวลาทำให้แบบขยายไปในเนื้อเรื่องหลักของเซโรวันได้ดีว่าทำไมแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเพราะอะไรกันแน่นะครับ เราจะซาบซึ้งไปกับความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่องนี้อย่างง่ายดาย อันดับที่ 20 นะครับ Kamen Rider Amazon The Movie นะครับ The Last Judgment ก็ Amazon ในเวอร์ชันดิบเถื่อนนะครับ มาอยู่ในโรงภาพยนตร์ คิดแค่นี้ก็สนุกแล้วล่ะ อันดับที่ 19 นะครับ Kamen Rider Ex-Aid The Movie True Ending นะครับ ผมจำรายละเอียดเนื้อหาเกี่ยวกับภาคนี้ไม่ค่อยได้หรอก แต่รู้ว่าตอนที่ผมดูมาครั้งแรกนั้นผมชอบมันมากๆครับ สนุกครับ อันดับที่ 18 ครับ Kamen Rider Build The Movie Be The One จุดเริ่มต้นของการเอาชื่อเพลงมาเป็นชื่อภาค The Movie นะครับ ก็เนื้อหาในตัว Be The One นี้ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ และอีกอย่างร่างใหม่ของ Build นี่ก็คือแบบโคตรเท่นะครับ ที่รวมร่างกับ Cross อันดับที่ 17 นะครับ Kamen Rider ปะทะ Super Sentai นะครับ ช่วงที่มันประกาศทำออกมาตอนนั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าภาคแรก ผู้คนนี่คือแบบว้าวมากๆ คือหนังเรื่องนี้คือสร้าง Impact ให้กับหลายๆ คนในยุคสมัยนั้นมากๆนะครับ การที่จับเอาไรเดอร์กับ Super Sentai มาเจอกันในจอภาพยนตร์เป็นครั้งแรกนะครับ ลองนึกดูสิถ้าคุณอยู่ในสมัยนั้นนะเจอแบบนี้ไปอ่ะใครจะไม่ตื่นเต้น ใครจะไม่อยากดูจริงไหมอันดับที่ 16 นะครับ Heisei Generation Forever นะครับ Movie ไทเซนภาคสุดท้ายของยุคเฮเซนะครับ คือเนื้อเรื่องทำออกมาได้ดีมากๆ การที่เอาแบบว่าเล่นเรื่องความทรงจำคนเกี่ยวกับมาสไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าตีความด้านนี้ออกมาได้ดีมากๆนะครับ อีกอย่างผมมีโอกาสได้ดูเรื่องนี้ในโรงด้วยแหละ แล้วก็กรี๊ดมากๆกับการกลับมาของคุณซาโต้ทาเครุหรือคนที่รับบทเป็นโนเงมิเรียวทาโร่ใน kamen rider เดนโอนั่นเอง อันดับที่ 15 นะครับ Let's Go Kamen Rider นะครับ หรือ Mask Rider รวมพลังผ่ามิติกู้โลกนั่นเอง ถ้าใครได้ดูคลิปโชว์ของของผมนะครับ จะรู้ว่าผมค่อนข้างที่จะมีความทรงจำกับเรื่องนี้เนาะ การที่ได้ไปดู Kamen Rider เรื่องนี้ เป็นการได้ไปดู Kamen Rider ในโรงหนังครั้งแรกของผมนะครับ มันทำให้ทุกอย่างมันดูตื่นเต้นไปหมดเต็มอิ่มมากๆ อลังการมากๆ อันดับที่ 14 นะครับ Kamen Rider Den-O Trilogy Treasure The End Pirate หรือสมบัติสุดท้ายของโจรสลัด The End นะครับ เป็นการจับ The End เข้ามาโยนในเนื้อเรื่องของ Den-O ได้อย่างลงตัวนะครับ ในเรื่องมีทั้งความสนุกความตลกโปกฮาของแก๊ง Imagine นะครับ แล้วก็เราก็จะได้เห็นร่าง Complete ของ The End ด้วยนะครับ เอาง่ายเรื่องนี้สนุกดีครับตลกด้วย อันดับที่ 13 นะครับ Kamen Rider OOO The Movie Wonderful Shogun และ Call Medal นะครับ ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่มีความทรงจำกับผมมากๆนะครับ พอผมได้ดูแล้วผมรู้สึกว่ามัน enjoy มันสนุกดีนะครับ อันดับที่ 12 ครับ Kamen Rider Decade ปะทะ Double Movie Taisen ปี 2010 นั่นเองครับ ด้วยการที่จับ Decade ที่เป็นกระแสมากๆในช่วงนั้น มาเจอกับ Double ที่เป็นกระแสเช่นกันในช่วงนั้นเหมือนกันนะครับทำให้ Movie เรื่องนี้ถูกพูดถึงมากๆนะครับ โดยในเรื่องก็จะขยาย Decade หลังตอนจบ แล้วก็ Double ก่อนตอนที่ 1 นะครับ ถือว่าทำออกมาได้มี Impact ต่อเนื้อเรื่องมากๆครับเรื่องนี้ อันดับที่ 11 นะครับ Kamen Rider Den-O ปะทะ Kamen Rider Kiba นะครับ ก็เรื่องเมื่อกี้ถือว่าเป็นแบบว่าการเจอกันของ2เรื่องแบบจริงๆจังๆนะครับ ถ้าเรื่องเนี้ยถือว่าเป็นการแบบเจอกันแบบ simple simple ละกันครับ โดยเนื้อเรื่องหลักมันจะเน้นไปที่การสืบสวนของแก๊ง Imagine แล้วก็ Den-O นะครับ แล้วก็มีคิบะโผล่มาแจมเป็น cameo แต่ก็ยอมรับว่าเรื่องนี้สนุกมากๆเช่นกันครับ อันดับที่ 10 นะครับ Kamen Rider Kiba The Movie ราชันแห่งปีศาจโลกมารนะครับ เรื่องนี้ผมดูตั้งแต่เด็กมากนะครับ เรื่องนี้แบบอยู่ในความทรงจำผมมากๆ เป็นช่วงที่ผมเริ่มหัดเก็บแผ่นซีดีใหม่ๆนะครับ เรื่องนี้ก็คือหนึ่งในนั้น ตอนนั้นผมยังไม่เคยดูคิบะเลย แต่พอได้ดูเรื่องนั้นเอ้ย มันมีทั้งความเท่ มันมีทั้งความสนุกเพลง การบรรเลงไวโอลินในเรื่องนี้คือทำออกมาได้ดีมากๆครับ อันดับที่ 9 Kamen Rider Drive Surprise Future นะครับ ด้วยความที่ว่าช่วงนั้นผมอินกับไดมากๆ แล้วพอได้ดู movie นี้ก็ไม่ผิดหวังครับ ทั้งตัวคุณแมคเคนยูที่ได้มาเล่นนะครับ ซึ่งช่วงนั้นแมคเคนยูยังเป็นแบบนักแสดงหน้าใหม่อยู่ก่อนที่ตอนนี้จะเป็นแบบดาราระดับหน้าของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ร่าง Dark Drive นี่คือทำออกมาได้เท่มากๆนะครับ แล้วซึ้งด้วยแบบโรแมนติก โอ้โห เอาง่ายๆมันมีหลากหลายอารมณ์ในนี้นะครับ และอีกอย่างฉากเปิดตัว Ghost นี่ถือว่าทำได้เท่มากๆนะครับ ก่อนที่จะโดนความเป็นจริงอันโหดร้าย อันดับที่ 8 นะครับ Kamen Rider Ryuki The Movie Episode Final นะครับ ก็เนื้อหาจะพูดไปอีก route นึงว่าเหลือไรเดอร์ประมาณ 6 คนสุดท้ายนะครับ ที่เหลือรอดอยู่ และเวลาเหลือไม่มากแล้ว ทั้ง 6 คนนี้จำเป็นจึงจะต้องสู้กันให้รู้ผลแพ้ชนะนะครับ ที่ผมให้เรื่องนี้มาอยู่อันดับ 8 อะคือก่อนหน้านี้มันทำออกมาได้ดีมาก แต่ตอนจบนี่ขัดใจผมมากๆนะครับ มากเลยทีเดียวแหละตอนจบมันนะไม่ชอบครับ แต่คือก่อนหน้านี้มันทำออกมาได้ดีมากเลยนะ อันดับที่ 7 นะครับ Kamen Rider Kabuto The Movie Godspeed Love ก็ความเข้มข้นอะไรแบบนี้มันอยู่น้องๆของ Fight Paradise Lost เลยเหรอครับ พูดถึงการกบฏการแบบว่าไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างที่จะออกแนวแบบ dark dark นิดนึง มีการฆ่าฟันกันอะไรอย่างนี้ มีการก่อกบฏ ซึ่งทำออกมาได้สนุกมากๆนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ Kamen Rider Double The Movie ศึกไกอา Memory A to Z โอ้เรื่องนี้คือแบบสนุกมากๆนะครับ การก่อการร้ายของเอเทนอนนี่คือแบบโคตรเท่นะครับ แล้วโดพันแต่ละตัวนี่คือออกมาจากร่างฟอร์มของดับเบิลล้วนๆนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดตัวของ kamen rider โจ๊กเกอร์ครับพอมันดำล้วนนี่คือแบบโอ้โหเท่มากนะครับ เอาง่ายเรื่องนี้มีทั้งความสนุกอะไรครบรสในตัวครับชอบครับ อันดับที่ 5 นะครับ Kamen Rider Hibiki The Movie ปะทะ 7 อสูรสงครามนะครับ ถึงแม้ว่าตัวซีรีส์หลักของฮิบิกิจะห่วยแตกยังไงก็ตามแต่ The Movie ของฮิบิกิถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ อสูรทั้ง 7 ตนไม่นับ 3 ตนฮิบิกิ อิบุกิ โทโดโรกิแล้วกัน อีก 4 ตัวที่เหลือที่มาอยู่ในหนังเนี่ยคือออกแบบมาได้สวยทุกตัวโดยเฉพาะไอ้ตัวร้ายอย่างคาบุกิอย่างเงี้ย คือผมชอบมากๆเว้ย แล้วเนื้อเรื่องก็สนุกด้วยนะครับ ผสมผสานกับเพลงปิดที่มีชื่อว่า Flashback นะครับ ผมยกให้เป็นเพลง The Movie Kamen Rider ที่ผมชอบที่สุด ในบรรดา 23 เรื่องที่ผมพูดมาแล้วครับ แม่งสนุกจริง อันดับที่ 4 นะครับ Kamen Rider Blade The Movie Missing Eight นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมุติว่าตอนจบของเบดเป็นอีก route หนึ่งที่ฮาจิเมะโดนผนึกนะครับ เคนซากิกลายเป็น kamen rider Blade ในตำนานที่คอยผนึก Undead แล้วอยู่มาวันหนึ่ง Undead ทั้งหมดได้ถูกการปลดปล่อยนะครับ แล้วเราก็ได้รู้ว่ามีโจ๊กเกอร์อีกตัวหนึ่งโอ้ อันนี้แบบแค่เนื้อเรื่องย่อนี้ก็ทำให้อยากดูมากๆแล้วนะครับ มันมีทั้งความซึ้งความสัมพันธ์ของตัวละครอะไรหลาย ๆ อย่างค่อนข้างทำออกมาได้ดีพอสมควรครับ อันดับที่ 3 นะครับ Kamen Rider Fight Paradise Lost นะครับ หลังจากที่เกริ่นมาเมื่อกี้ ก็คือมันจะพูดถึงเรื่องการไล่ล่าแบบโลกที่ออฟเฟนอกปกครองโลกมนุษย์เริ่มล่มสลายแล้วนะครับ ความหวังเดียวของมวลมนุษยชาตินั่นคือ kamen rider นั่นเองนะครับ เนื้อเรื่องมัน epic มากครับ คือมันสร้างออกมาเพื่อเป็นหนังโรงโดยเฉพาะอะคือสนุกมาก dark มาก เข้มข้นมาก ตายเป็นตายนะครับ แนะนำให้ไปหาดูนะครับ อันดับที่ 2 นะครับ Kamen Rider Agito The Movie Project G4 โอ้เรื่องนี้แบบมันอยู่ในความทรงจำผมตั้งแต่เด็กเลยนะ ถ้าถามว่าความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย ระหว่าง Paradise Lost กับ Project G4 เนี้ยหลายๆคนคงจะให้ Paradise Lost อะแต่ผมอะ Project G4 มันอยู่ในความทรงจำของผมมาตั้งแต่เด็กอะผมดูครั้งแรกคือน่ากลัวมากฉากที่อันโนนไล่ล่าศูนย์วิจัยศูนย์รับเลี้ยงเด็กนั่นแหละ คือแบบน่ากลัวมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องนี้ก็คือแบบโคตรมันโคตรสนุกนะครับ ลองไปหาดูนะ Project G4 เป็น The Movie ที่ค่อนข้าง underrated ก็คือแบบไม่ค่อยได้รับการพูดถึงสักเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวผมว่าสนุกมาก
อันดับที่ 1
อันดับที่1 Kamen Rider Den-O The Movie Ore Sanjo นะครับ คือเรื่องนี้มันแบบโอ้ผมดูจบแล้วผมอิ่มเอมประทับใจมากๆนะครับ มันมีทั้งความแบบตื้นตันความปลื้มปิติในเนื้อเรื่องของมันนะครับ คือผมไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้แล้วพูดไปผมจะร้องไห้จริงๆเลยมันซึ้งจริงๆครับเรื่องนี้พูดไปก็จะหาว่า spoil เอาง่ายถ้าพูดถึงแบบ part เนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันสนุกครับสนุกมากๆเลยการย้อนเวลาแบบไปยุคอดีตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือโคตรสนุกแล้ว แล้วตอนจบมันอะโอ้ไปหาดูครับ ประกอบกับเพลงปิดของมันที่สุดแสนจะไพเราะเสนาะหูแล้วคือแบบ the best the best เอามงไปเลยเรื่องนี้ผมโอ้รักรักมาก
瞳閉じればほら夢の中で今夜君に。
รู้ยังช่อง GakuDesu มี Discord เป็นของตัวเองแล้วนะ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยและทำความรู้จักกันล่ะ ลิงก์อยู่ใต้ description เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 23 Kamen Rider The Movie ที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ ก็ลองไปหาดูนะ อันดับที่ผมจัดมานี้ก็อาจจะไม่ได้จัดตามแบบความ perfect ของลำดับเนื้อหา ผมจะจัดตามความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ก็ถ้ามีอันดับไหนไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็นี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ฉลองครบรอบวันเกิด 23 ปีของผมนะครับ ไว้ปีหน้าถ้ามันถึงวันเกิดผมจริงๆแล้วจะมีโปรเจกต์อะไรแบบนี้อีกก็ต้องขอ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
聞こえてくるのはかき消される叫び声と。